5 4 3 2 1 Happy New Year นะครับเสียดายวันนี้ไม่มีพลูนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากรักทุกคนสุดหัวใจครับ
เข้าไปเลยสามคน
สามคนมาเร็ว
เย้
5 4 3 2 Happy New Year
ไป
Happy New Year กันนะครับผมกับชาวเล็กข้าว เล็กข้าวไหน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับมีความสุขมากนะครับแฟนๆรอติดตามผลงานของค่ายเรานะฮะติดตามเรา RSF ด้วยนะครับวันนี้ฉลองปีใหม่กันที่มาเก๊านะครับ 5 4 3 2 1 Happy New Year นะครับเสียดายวันนี้ไม่มีพลูนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากรักทุกคนสุดหัวใจครับ
เข้าไปเลยสามคน
สามคนมาเร็ว
เย้
5 4 3 2 Happy New Year
ไป
Happy New Year กันนะครับผมกับชาวเล็กข้าว เล็กข้าวไหน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับมีความสุขมากนะครับแฟนๆรอติดตามผลงานของค่ายเรานะฮะติดตามเรา RSF ด้วยนะครับวันนี้ฉลองปีใหม่กันที่มาเก๊านะครับ 5 4 3 2 1 Happy New Year นะครับเสียดายวันนี้ไม่มีพลูนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากรักทุกคนสุดหัวใจครับ
เข้าไปเลยสามคน
สามคนมาเร็ว
เย้
5 4 3 2 Happy New Year.